สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอเสื้อลูกไม้ผ้านิ่มนะคะ รุ่นนี้เป็น free size นะ อก สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง นิ้วนะคะ ไหล่กว้าง ยี่สิบ นิ้วค่ะ ความยาวของเสื้อ ยี่สิบหก นิ้วนะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ อันนี้แม่ค้าตัวเล็กเนาะ ใส่ออกมาก็เลยเป็นเสื้อแขนยาว หน้าหลังเป็น ซีทู นะคะ ด้าน ด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะ เป็นแขนบานสองชั้นแบบนี้นะคะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ รุ่นนี้ผ้าใส่สบายนะ ไม่ร้อนนะคะ มีหลายสีให้เลือก มีสีเหลืองที่แม่ค้าใส่นะคะ อ่า แล้วก็สีโอรสค่ะ สีดำค่ะ สีครีมค่ะ ด้านหน้าอกก็จะตกแต่งลูกไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็สีกรมค่ะ สีกรม สีขาวค่ะ สีชมพูค่ะ สีฟ้าค่ะ หากลูกค้าสนใจกดสั่งซื้อหรือทักแชทเข้ามาได้นะคะ มีแอดมินคอยให้คำแนะนำค่ะ